เนี่ยโอ้โหคือทะลุขึ้นไปเนี่ยตอนนี้มันทะลุ 50 บาทไปแล้วแล้วคือพรวดเดียวขึ้นลิตรละบาทเลยเนี่ยนะคะมันก็ทำให้พอหลายคนทราบข่าวกันตั้งแต่เมื่อวานปั๊มน้ำมันต่างๆหนาแน่นหัวกระไดไม่แห้งอีกแล้วค่ะผู้ใช้น้ำมันโดยเฉพาะกลุ่มเบนซินแก๊สโซฮอล์เนี่ยรีบเอารถไปเติมน้ำมันให้เต็มถังกันเอาไว้
20เต็มถังค่ะ
20เต็มถังครับ เต็มถังนะ เราอ่ะใช้รถยนต์เนี่ยวันละ200กิโลเนาะนั่นก็คือเหตุผลว่าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้านะครับ นี่ถึงคิวผมแล้วใช่ไหมฮะ ความรู้สึกแรกนะมันพุ่งกว่า MG HS ที่ผมใช้อยู่
ใช้ไฟฟ้า EV บ้าน
กดเข้าไป การติดตั้งวงจร2นะตรงนี้ก็ใช้เวลาสักประมาณ4ชั่วโมงได้นะครับผมเราสังเกตว่าเครื่องวัดเนี่ยมีการ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็เขาก็จะรีเซ็ตตัวเลขเนี่ยใหม่เลยเนาะตอนนี้คือพร้อมที่จะรับรถไฟฟ้าแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่เนาะ
เดี๋ยวนี้กระจกมองข้างไม่ต้องมีก็ได้เนาะ
ก็มี ต้องมี
ทันไหมเนี่ย
อย่างพุ่งเลย
พุ่งเลยเหรอ
smooth ดีเนาะ
เหยียบปุ๊บพับ
ก็คือไปส่งเรื่องใบจองคืนไว้เมื่อวันที่2ตุลา อันนั้นก็คือทำเรื่องถอนจองไปเลย ถึงแล้วนะครับ BYD Metro Mobile นะฮะ ที่จอดรถเต็มแน่นเอียดเลย ดูสิ เราอาจจะต้องขยับ ไปนิดหนึ่งตอนนี้คือก่อน 7 โมงเช้านะฮะ ดูนะ แน่นไปหมดเลย คิวน่าจะเป็น100คิวได้นะฮะที่นี่นะ ไม่แน่ใจว่าจะไปจอดไหนเหมือนกันนะฮะ วนกลับมาอีกทีหนึ่งน่าจะ ต้อง มาจอด ตรงด้านหลังนี้นะ
โอเคพ้นตรงเลยพี่
ตรงแล้วนะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ได้ที่จอดรถแล้วครับ ตอนนี้ก็ 7:22 นาทีนะฮะ นี่อันนี้ที่จอดรถเรานะฮะแล้วก็เดินเข้าโชว์รูมไปเลย ตั้งต้นเข้าทางนี้ได้เลยไหมครับ
ได้ครับประตูนี้เลยนะครับ
ประตูตรงเข้าไปเหรอ จะจองนี่ตรงไหนนะ
จองรถหรือว่าจอง
จองรถ
จองรถด้านนู้นเลย
อ๋อนั่นเลย ลงทะเบียนหน่อยจ้ะ
ค่ะ อันนี้มีบัตรคิวไหมคะ
ยังไม่มีเลยนะ
นี่ครับบัตรคิว
บัตรคิวด้านไหนอ๋อตรงนี้เหรอโอเค145ลงทะเบียนนะ เซลล์คุณจิน
มาชม BYD Atto 3 กันนะครับ ขนาดและมิติตัวถังเนี่ย ความยาวเนี่ย 4,455 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,875 มิลลิเมตร ความสูง 1,615 มิลลิเมตร ความยาวของฐานล้อเนี่ย 2,720 มิลลิเมตร ก็ถือว่ายาวเลยทีเดียวนะ ความสูงจากใต้ท้องรถเนี่ย 175 มิลลิเมตรนะ ก็เหมาะกับบ้านเรามากเลยนะ น้ำท่วมกันบ่อย BYD Build Your Dream นะฮะ BYD Design ตรงนี้ก็จะเป็น Eco Stick นะสำหรับขุมพลังเนี่ยประกอบไปด้วยมอเตอร์ 1 มอเตอร์ ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดเนี่ย 310 นิวตันเมตร ระยะทางขับขี่สูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยมาตรฐาน NEDC อยู่ที่ 480 กิโลเมตร ความจุแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 60.4 กิโลวัตต์อาวหน้าจอ Info เนี่ย 5 นิ้วนะครับ สำหรับหน้าจอกลางเนี่ยก็กดหมุนได้นะ หมุนจากพวงมาลัยก็ได้นะ ตรงนี้ผมชอบนะ ขนาดหน้าจอกลางเนี่ย 12.8 นิ้วนะ ใหญ่เต็มตาเลยทีเดียวนะ ตรงนี้ชอบมากเลย ก็กดเล่นไปเรื่อยเลยนะ ตื่นเต้นนะ หน้าจอชัดดีนะ กดโฮม ปัดไปปัดมานะ ตรงนี้ผมก็ลองกดเล่นไปเรื่อยเลยนะ กล้องถ่ายรูปนะ ชัดมากเลยนะ แล้วก็มีระบบที่แบบกด record ได้ด้วย กดถ่ายรูปได้ด้วย
รูปได้
เปลี่ยนเป็นวิดีโอก็ได้ กด record กด stop นะ ด้านบนเราสามารถกดเข้าไปดูเหมือนแกลเลอรี่นะ แล้วก็กด
ง่าย
play เล่นได้อย่างนี้เลยนะครับ จะกลับไป ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแกลเลอรี่นะ เลือกได้นะ
นี่คืออะไร
อ๋อมีให้ตั้งเวลาถ่ายรูปได้ด้วยนะ
ตั้งเวลาถ่ายรูปได้
3 วิ 5 วิ หรือว่า 10 วินะฮะ
3 2 1 แชะ
แหม เสียงเป็นแบบชัตเตอร์จริงๆเลย กด Home ดูนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน เซตเป็น audio
นี่ก็คือ screen saver clock 1 clock 2
ตรงนี้เป็น screen saver นะ ตั้ง clock ได้นะ แล้วก็เลือกธีมเป็นสว่าง เป็น dark แล้วก็เป็นแบบ auto นะ ผมกดที่ dark ไว้แล้วกัน เลือกความสว่างหน้าจอได้นะ นี่ซอฟต์แวร์ อันนี้ก็จะเป็นแอป อันนี้ก็จะเป็นพวก ตั้งค่าต่างๆนะ พวกอะไรอะ language นะ ตอนนี้ก็จะมี อังกฤษกับจีน อันนี้ก็จะเป็นตั้งค่า driving assist บริเวณเกียร์ ปุ่ม start ก็จะอยู่บนบริเวณนี้ แล้วก็ ปุ่มควบคุมแอร์
ลื่นลื่นติดมือเลยฮะแบบเนี่ยเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอะไรเงี้ย
โทรศัพท์เลยใช่ไหม
แบบโทรศัพท์เลยใช่ฮะเข้าท่ามากเลย
อื ม ลื่นเลยเนาะ
ลื่นลื่นจริงเนี่ยลื่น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 
นี่เราขนาดเราเลื่อนมานี่นะ
เนี่ย ดึงลงมานี่ก็แบบว่า <laughs> เหมือนสมาร์ทโฟนเลยใช่ไหม
เหลือ นี่โอ้ใช่อ๋อนี่ไงม่านทึบเลย
กำลังปิดอยู่นะ
เพราะเนี่ยของ MG มันจะเป็นแบบว่าแสงแสง
เห็น โปร่งแสงอันนี้ปิดทึบ
อันนี้เป็นมืดเป็นทึบทึบไปเลย
ก็บางๆ
อันนี้คือทึบไปเลยก็โอเคนะฮะ
ก็เห็นอยู่ตัว
อ๋อคือทัชเดียวมันก็จะวิ่งไปเลยเนาะ
โอเคเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ้าท่านอื่นลองบ้างเลยครับ ผมขอลองข้างหลังหน่อย
ข้างเลย
อ๋อ
สำหรับตอนหลังมีแอร์ มีช่อง USB Type A แล้วก็ Type C อย่างละหนึ่งดีมากเลยมีแสงให้ดูด้วย สะดวกตอนเวลากลางคืนมากเลย ตรงนี้สวยดีนะ อันนี้เป็นแอร์
ลองปิดดูสิ ปิดเนี่ยเสียงแบบแน่นดีนะ <laughs> ของผมอะ180 ก็พอได้อยู่นะ
อ๋อมี
แต่ว่ามันก็อาจจะติดอยู่นะ
พอได้ใช่ไหม อึดอัดใช่ไหมฮะ อึดอัดรู้สึก
ก็ไม่ถึงกับอึดอัดมาก ตอนนี้คือยังไม่รู้สึกอึดอัดนะ แต่ถ้าตรงกลางอาจจะแบบสบายหน่อยเนาะ
สำหรับเบาะผู้โดยสารตอนหลังพับได้ 60-40 นะ ส่วนเลกรูมนี่ก็ยังเหลือนะครับผม นะฮะ ไฟแอมเบียนนี้ตรงลำโพงนี่สวยดีนะ กับมือจับที่ลงตัวเลยทีเดียว
แต่คนตัวสูงอาจจะไม่เหมาะนั่งข้างหลังเท่าไหร่เนาะแต่ข้างหน้านี่น่าจะแบบได้อยู่ ใช่
ผู้โดยสารตอนหลังมีไฟด้วยนะ เป็นแบบทัชแล้วก็มีมือจับด้วย ส่วนกล้องรอบคันนี่ชัดมากเลยนะ แถมยังแบบดูใต้ท้องรถได้ด้วยนะ เป็นแบบโปร่งแสงเนาะ สวยเลย
อันนี้ก็แข็ง นุ่มนะ แข็ง อันนี้เปิดแอร์เบาๆอยู่เนาะโอเค ถ้าปิดนี่ก็ปิดแอร์ เดี๋ยวผมลองวางตรงนี้หน่อยนะ ใช้ได้นะ
แน่นกว่า
เบาะมันนุ่มนะ เบาะหลังนี่นั่งสบายอยู่นะ
ฝาปิดท้ายนี่เป็นแบบ ไฟฟ้านะ เปิดตรงนี้ สำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยมีความจุ 440 ลิตรนะ ถ้าพับเบาะหลังทั้งหมดเนี่ยก็จะจุได้ 1,340 ลิตรนะ ตรงนี้สามารถเปิดขึ้น แล้วก็ เอาลงได้นะฮะเพื่อเพิ่มพื้นที่ สัมภาระนะฮะ ข้างล่างก็จะมีชุดปะยางอะไรต่างๆนะ ชุดชาร์จฉุกเฉิน อันนี้ผมกดปิดละ ล้อแม็ก 18 นิ้วนะฮะ ลายสวยเลย อันนี้ก็จะเป็นคันสีขาวนะครับ
ขอดูเก๊ะตรงนี้หน่อยนะ เก๊ะนี่มันมีไฟป่ะ เก๊ะมีไฟเนาะ โอเคสิ่งที่อยากรู้คือเก๊ะมีไฟไหม อย่าเปิดอันนี้หยิบได้เลยใช่ไหมครับ มีอะไรบ้างนะ เปิดเองรู้เองใช่ไหมโอเคครับ
รอนานละเริ่มหิวละ ทานซะหน่อย ระหว่างรอ บรรยากาศนะ คนก็ให้ความสนใจเยอะเลยนะฮะสำหรับ BYD Atto 3 คิวที่ 145 นะครับ
145แล้วจ้ะ
นั่งรอมา1ชั่วโมงกว่า
เตรียมมาแล้วจ้ะอยู่ข้างในข้างหลัง
เดินขึ้นไปชั้น2นะ
145
นั่งรอเลยค่ะโอเคนั่งรอลูกค้าใหม่นั่งรอเลยค่ะ
รอนั่งรอก่อนเนาะโอเคจ้ะ
นั่งรอได้เลยค่ะ
นั่งรอคิวเพื่อทำการชำระเงินนะ
โอเคจ้ะ
ตรงนี้ก็ทำการโอนจอง 10,000 บาท
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ถ่ายรูปเนาะ
พอเสร็จแล้วเจ้าที่ก็จะถ่ายรูปนะ แล้วก็จดเวลาที่ทำจ่ายให้
โอเคอันนี้เดินเข้าไปได้เลยเนาะ
จากนั้นก็เดินเข้าไปในห้อง
มาแล้วจ้า
เข้าได้เลยค่ะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
สองฝั่ง
ก็ได้ที่ที่ว่างได้เลยค่ะ
ในห้องนี้ก็ รอใบจองนะที่ปริ้นเอาออกมานะครับ สัก10 นาทีได้นะนั่งรอไปนะครับ บรรยากาศเหมือน มาสัมภาษณ์งาน
นี่นะคะของพี่คุณสุรชัยแล้วก็เบอร์โทรนะคะที่เลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ
ใช่จ้ะ
ค่ะอันนี้ของพี่เลือกเป็นเช่าซื้อนะคะค่ะในรายละเอียดเงินดาวน์สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ตามไฟแนนซ์นะคะเดี๋ยวตามผลไฟแนนซ์ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการรับรถเดี๋ยวรอเผื่อพี่สรุปในเรื่องของตัวฟิล์มที่พี่อาจจะเลือกอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ confirm ภายหลังนะคะ
อ๋อได้จ้ะ ได้จ้ะ อ๋อ
ใช่ค่ะเอกสารของแถมเราก็แถมให้ตามกฎนะคะ
ได้จ้ะ
นี้เรียบร้อยค่ะพี่
ต้องเซ็นอะไร
ค่ะเซ็นตรงนี้
เซ็นตรงนี้เนาะ เหมือนสมัครงานเลย <laughs> โอเคจ้ะขอบคุณจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวพี่นั่งรอสักครู่นะคะ
มีที่ ยังไม่ว่างใช่ไหมโอเคโอเครอคิว สวัสดีจ้ะ ได้กรุงศรีฮะ
ค่ะงั้นอันนี้คือซื้อในนามบริษัทเอ้ยซื้อในนามบุคคล
บุคคลจ้ะ
ค่ะแล้ว
นี่ก็ยื่นไฟแนนซ์เลยนะ มีเจ้าที่ไฟแนนซ์กรุงศรีนะมารอ
ได้
Go by กรุงศรีออโต้
ค่ะบายกรุงศรี ใช่ค่ะ
อ๋อยังไม่เคยติดตั้ง
ค่ะติดตั้งได้เลยค่ะ
นั่งรอก่อนใช่ไหมโอเครอ
เตรียมเอกสารเรียบร้อยหรือยัง
เตรียมไว้ครบหมดแล้วฮะ
ได้ค่ะเซ็นรับรองสำเนาเรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยครับผมอันขอสินเชื่อแบบใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
ออกรถใหม่ป้ายแดงใช่ไหม
ป้ายแดงใช่ค่ะ
แล้วก็กดยืนยันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ก็ระบบล่มนะ ก็สุดท้ายก็กรอกแบบฟอร์มแบบ manual นะ ลงมาก็มาเลือกฟิล์มต่อเลยนะ
ตัวนี้ 40% ตัวนี้ 60 แล้วก็ตัวนี้ 80
80โอเคปกติก็ใช้80กันเนาะ
80 ใช่ครับ
อันนี้เฉพาะหลังคาซันรูฟเนาะ
ครับบานหน้าเป็นตัวนี้ รอบคันเป็นตัวนี้
ผม
ถ้าวันที่ติดตั้งเรา confirm กันอีกทีนึงถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเป็น 60 ทั้งคันก็ได้แล้วแต่
มาก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
จ้ะแล้ว ก็เตรียมใบขับขี่
test drive ใบขับขี่
จ้ะ สองอย่างนี้
โอเค
ได้ค่ะ แล้วพบกันวันที่
งั้นอันนี้เรียบร้อยอันนี้จองเรียบร้อยแล้ว
จ้ะได้เลย
โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ถ่ายรูปได้ กดดูรูปสิ ง่ายดีเนาะ